มาเที่ยวครับ อ้าวแล้วจะไปไหนกันอ่ะลุง
ผมเป็นจราจร
อ๋อเป็นจราจรอยู่นี่แล้วทำไมกึ่มๆแล้วอ่ะ
ครับ ยังบ่มีเลยครับผมปกติครับครับผม
ยังบ่มี <laughs> อ้าวแล้วเนี่ย
ปกติ โอ้มันก็นั่งอยู่นี่แหละมันเคยพูดเคยจาหรอกมันยิ้มอยู่
อ้าวแล้ว
บอกว่าอยู่ไอ้เฮียก็บทเดินบอก
เลิกงานหรือยังเนี่ยมีงานทำไหม
เนี่ยไปอยู่กับเฮียไหมล่ะ
ฮะมีงานทำเปล่า
ทำข้าวโพดนั่นเอาแล้วชี้มาทางนี้ทำไมล่ะเฮียก็ถามมึงนะไม่ได้ถามกู
ฮะ เอาดีๆเอาดีๆไม่โกหก ทำไมถึงได้มานั่งตรงนี้ มานั่งเที่ยวเล่น เออ
ปล่อยแม่ไปทำข้าวโพดทำเลี้ยงวัวให้ โทนี่นะ
ฮะ
อยู่นางงัว
ทำงานไหมทำงานได้ไหม
อยู่นางงัว
ทำงานไม่ได้
งานเอาแล้ว
แล้วนอนไหนเนี่ยนอนไหน
มันนอนวัดมหาธาตุ
นอนวัดมหาธาตุข้างในเนี่ยนะ
ครับผม มันลูกศิษย์วัด
อ๋อเป็นลูกศิษย์วัดอ้าวแล้วทำไมไม่ นอนวัดอ่ะมาเที่ยวเตะๆอะไรตรงนี้
มันมา นั่นมันมาเที่ยวเล่น
อ๋อมาเที่ยวรู้จักกันเหรอหรือว่าไง
แล้ว รู้จักกันอยู่
อ๋อรู้จักกันรู้จักกัน อันนี้แล้วลุงนอนไหน
ไหนครับ
ลุงพักอยู่ที่ไหน
ผมพักอยู่ที่แถววัดช้างเผือกเลยครับ
อ๋อวัดช้างเผือกอ้าวแล้วมาไง
ครับ ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา
อ๋อขับมอเตอร์ไซค์มา
ครับครับผม เนี่ยไปบ้านไปทำงานกันไปชวนมันออกไปทำงาน
ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ชอบทำงานเหรอ
เขาให้ไปเลี้ยงวัวมันยังบอกไปเลย
ไม่ชอบทำงาน โอ้ทำงานไม่ค่อยเป็นอายุเท่าไหร่แล้วครับ
51 52
50แล้วโอ้ทำงานไม่ค่อยเป็นอ้าว
มันไปทำงานหรอกมันบอกทำตลอดชีวิตมันบอกเคยทำงาน
โอ้เอา
ไม่ใช่ขายที่หน้ามันไม่เคยทำงานมันเล่าให้ฟังไม่เคย
เอา ดี อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ แล้วกินข้าวกินปลาหรือยัง
ไม่ได้กินอะไร
ฮะ
มันออกมาตามมามันขอออกมาตาม
ฮะ ฮะ
มันขอผมมาตามมาเที่ยวเล่น
ขอ อ๋อตามมาเที่ยวเล่นแล้วมีมอไซค์ไหม
ตามมาเที่ยว ไม่มีมัน
แล้วมายังไง
เฮ้ยผมใส่ผมมันขอมาตามมาเที่ยว
คือเราอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ผมมาทำงานที่ครับผมทำงานที่นี่
ลุงอยู่นี่ ทำงานอะไรหลักๆของลุงอ่ะ
ก็เนี่ยบอกจราจรรถเข้ารถออกครับ
อ๋อก็คือได้ทิป
ครับครับครับผม
อ๋อได้ทิปได้ทิป
ไม่มีเงินเดือน ครับผม
แล้วทีนี้ใครไปรับแกใครไปรับแก
ให้ก็ได้ ก็เจอกันอยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่แถววัดมหาธาตุเลยครับ
เดินมาเหรอหรือว่าไง
เดินเล่นอยู่แถวนั้น
ไม่จากวัดมหาธาตุมาเนี่ยเดินมาเหรอ
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์มากับผม
อ๋อพี่ไปรับมาลุงไปรับมา
ขี่รถผม ครับครับครับผมอยู่นั่นเจอพ้อดีก็เลยบอกว่าจะมาเที่ยวเล่นอะไรอย่าง
โอ
ก็รู้จักกับแก
แล้วกินข้าวกินปลาหรือยัง
โอ้ยังครับ
หิวข้าวไหม ผมเลี้ยงข้าวเอาไหม ผมเลี้ยงข้าวเอาไหม
ไม่รู้มัน
เอาไหมผมเลี้ยงข้าว
บอกตรงๆอย่างเงี้ยอย่าว่างี้เงี้ยถามมันบอกว่ากินเหล้าหรือยังอ่ะนะมันจะตอบ
อ๋อ เอาเหล้าไหมกินเหล้าไหม กินเหล้าไหม อ๋อมีก็กิน อ้าวถ้าเกิดว่าเหล้าไม่น่าจะได้ถ้ากินข้าวยังพอให้ได้เนาะ อ้าวโอเคไป
เดี๋ยว